พี่น้องทางทวัดบุรี พี่น้องทางร้อยเอ็ด มาเป็นกำลังแรงใจแรงใจครับพี่น้องอยู่ภายด้านนอกเด้อครับเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลย อีกไม่กี่นาทีครับการแสดงเฮาอยู่ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะ ไปต่อนะครับ
ละอายเอ๋ยน้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายเยาอ่านคารมมาหยอกกาย และยานตะวันปากหมอ แม่นมาลอ ให้หมด ตา หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยใจ เห็นหน้าว่าเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานว่าใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพา ลง สาวไทยบ้านงานนา ยานว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงลม เกี่ยวผ้าคือมาหยอกกาย สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และยานว่าตัวหัวใจให้หลงคิดนะ ลองลอง คือตัวน้องให้ลงคำหวานเด้อย่างเป็นตางคือตัวน้องให้ลงคำหวานเด้อย่างเป็นตางคือหาทางสิอาจวัดเย็นให้ลงหลอกกองใจจังแม่นอายบอกไงเอาเรือมาทางเพื่อหาให้มาไกลจะว่าจะว่าอย่าสูนกายเด้อพี่จะว่าจะว่าอย่าสูนกายเด้อพี่อาการแบบนี้แล้วจังสิเอิญว่าจังใด อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ ได้บ่นออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ กามจีบสาวหลายคนแจกลายหล่นสายสายอายแว คงแค่อ่อนอ่อนแอ นั่นแหละเมื่อยามลำบาก เอิ้นว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งยังหานกล้าว่าว่าจังได้ หลบลอยใจผู้ใดมาเกี่ยวว่าปากหวานประหาร ใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายทั้งเจ้าทั้งแม่ หักตัวรู้ว่าหักแท้ได้แน่จังบ่จริงอย่าหลงสุขที่ละท่าใจไม่มันอย่าตัวจริงกันละท่ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่ดี อาย ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะก่อนสิไปสิมาเดี๋ยวสิอุ้งอิงลองอีกจักเพลงหนึ่งเอ่อเป็นเพลงหนึ่งวันหนึ่งเพลงเนาะ
อ่า
นะครับแต่ก่อนที่ จะร้องเพลงนะครับยกเพลงนี้แหละจะเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่เวทีเลยเด้
อ่า
นะครับเพราะว่าจะถึงเวลาสักทุ่มแล้วส่วนพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกก็รีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายใน
ครับ
ขณะนี้ขออนุญาตเปิดไฟ
เปิดทำไมเปิดไฟทำไม
เออ
เปิดเบิ้งพี่น้องตัวอุ้งอิงนี่แต่พวกงามๆเลยนะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
ทั้งพี่ทั้ง
ใส่ละเบิ้ง
ทวัดบุรี
แม่นเบิ้งหน้าใกล้ๆนะ
พี่น้องทั้งจังหวัดร้อยเอ็ด
พี่น้องทั้งร้อยเอ็ดนี่มีแต่คนหน้าตาดีเด้
โดยเฉพาะพี่น้องทั้งวันประสุม
แม่น
นะครับพี่น้องทั้งอุ้มเมา
ครับ
เมื่อนี้เขามาหอดมาถึงกันแล้วก็
โคราชก็ดี
เออ
ยังบอกทีแรกแล้วว่าใครเข้ามาก่อนมีตั้งแต่ใดรางวัล
ว่า มีแต่ใดกับใด
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนเมื่อกี้ไปแล้วกับสบู่สมุนไพรอิงออน
อิงออน
สวยจริงต้องอิงออนอาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายกับสมุนไพร
อิงออน
แต่วันนี้นะครับบูธงานของสมโอทีครับดีเพราะมีซิงและแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
ขวดใหญ่ๆแค่
สิบบาทค่ะ
พี่น้องดื่มแล้วติดอกติดใจไอ้บุญแล้วคนว่าสมคืออย่างสมเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับหลายยี่ห้อเนี่ยเพิ่นขึ้นราคาไปสิบสอง
ใช่
สิบห้าแต่สมขวดใหญ่ๆจังสี่กินแล้วกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
เรายัง
ใช่
นี่แหละ
ห้ามดื่ม
สติกเกอร์
ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
อ้าว
ทำไมล่ะ
ถ้าดื่มเกินสองขวดมันจะเป็นสามขวด
มันจะทำให้หัวใจสั่น
ถูกไหม
และเต้นเร็วขึ้น
ครับผม
อันตรายอายุ สิบแปด ปี
สิบแปดปีขึ้นไป
ห้ามห้ามดื่มนะครับ สิบแปด ปีลงมานี่ห้ามดื่ม
อ่าอ่า
พลสตรีมีครรภ์ฉะนั้น สิบแปด ปีขึ้นไปขออนุญาตตั้งแถวสักสามแถว
อ่า
อ่า
วันนี้เรามาแจกฟรีเราไม่
ขาย
ขาย
ฮะอะไรนะ
แจกฟรีเราไม่
ขาย
ขาย
เอายังไงเนี่ย
สรุปแล้วสิฟรีหรือสิขาย
เอาได้อุ้งอิง
ก็ แจกฟรี
บ่ขายค่ะ
ไม่ขายนะครับ
ไม่ขาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตตั้งสามแถวนะจ๊ะเดินไปที่บูธงานเลยอายุ
ตั้งสาวแถว สิบแปดปีขึ้นไปครับ
สิบแปดปีขึ้นไป
สิบแปดปีขึ้นไปยางไปพุ่นครับพี่น้องยางไปพุ่นเด้อ
กรุณาตั้งแถวเป็นสามแถวให้เป็นสาวน้อยด้วยนะครับ
อ้าวทำไมต้องตั้งแถวให้เป็นสาวน้อย
เออ ว่ามันตั้งทางนี้ตั้งทางพุ่น
ตั้งทักคนพากันไปเอายุพุ่นแหมครับไปเอายุพุ่นแหมครับโอ้ขออนุญาตหลายๆเด้อพี่น้องเด้
พูดพูดพูด
ขออนุญาตหลายๆพี่น้องยาง
อ ขออนุญาตหลายๆเนาะ
ยางไปครับยางไปพุ่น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 ทางพุ่น
อ่าตรงที่ บูธครับบูธ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเอาได้นะครับ
บูธของสมโยธี
คอยกระถืออยู่ทั้งนี้เพิ่นก็มาตั้งแถวทั้งนี้แหละเนาะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ แม่นบ่แม่นเอาเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับเครื่องดื่มสมโอทีฟรี
อ่าเจ้าหน้าที่ก็ไปได้นะครับ
ไปรับได้เลยนะ
นะครับ
ฟรีมากเลยมีเยอะแยะเลย
ครับไปรับเลยนะครับเดินไปด้วยพยายามพี่น้องน้ำนะครับแค่นี้
ครับผม
มีพออยู่แล้วเราแช่เย็นให้ท่านดื่มเดี๋ยวไปไปเลยครับจะได้ไปเลย
ตั้งแถวยังไงนะ
นะครับ
ตั้งแถวให้เป็นสาวน้อย
ทำไมต้องตั้งให้เป็นสาวน้อย
เออ
เอานี่วงสาวน้อยว่าระเบียบไม่ได้
เอาเหรอ
อ่ะพี่น้องที่เขามา
ไปพี่น้องไปไปไป
ที่หลังเด้อนะครับไม่ว่าจะเป็น
อยากจะมามันสิเหมือนไอ้ของพี่
เออ ไปไปเอานะครับดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่ร้านค้าร้านสะดวกทั่วไปมีจำหน่ายขายขวดละสิบบาท
ครับ
ครับผม
แต่วันนี้เราไม่ขายนะครับเราแจกฟรีอ่ะหลังจากจบเพลงนี้เรียนเชิญคณะกรรมการเข้าสู่ด้านหลังนะครับและขึ้นเปิดงานกับอีกหนึ่งวันหนึ่งเพลงมาเอ้าจันโอเพลงไหนเจ้าเรียนได้ของอุ้งหญิงอยากฟังเพลงอุ้งหญิงหรอเอา
โอเค อ่าอันอันอันนี้แล้วแต่อาจารย์อาจารย์อยากฟังเพลงไหน
เออเอาจันโอเล่นมาเลยแล้วจะเป็นอาจารย์